สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานครับพี่น้องโอ้ย มาฮอดโรงเรียนแล้วครับพี่น้องใช้เวลาเดินทางสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงพู้นนะครับก็หิวนะครับต้องเอาเลือดเข้าสู่ร่างกายนะครับมื้อนี้กินก้อยเนื้อนะครับพี่น้องพร้อมกับเสียงดนตรีม่วนๆนะครับเนาะนะครับเบิ่งแหน่โอ้ยพี่น้องตาแซ่บตาแซ่บครับ อืม ก้อยขมต้มแซ่บนะครับพี่น้องก้อยขมๆอำลำอำลำนะครับกัดบักพริกเข้าไปนำนะครับพี่น้องโอ้ยคักขนาดนะครับเบิ่งแหน่ นะครับ มามาครับมาพี่น้องมามื้อนี้เอาใจพี่น้องคนที่เอ่อมักก้อยนะครับมักก้อยดิบก้อยหยังนะครับพี่น้องผู้ใดที่บ่ค่อยมักปานใดก็อ่าขออภัยเด้อครับเด้ออยากเอาเลือดเข้าสู่ร่างกายแหน่จักหน่อยนะครับมื้อนี้นะครับเมื่อยๆนะครับเนาะนะครับบ่มีแนวฆ่าเชื้อดอกครับเบิ่งห่อข้าวก็ห่อข้าวอีแม่นะครับนี่เห็นบ่นะครับห่อมาแต่บ้านนะครับพี่น้องตั้งใจสิมากินก้อยโดยตรงเลยนะครับอยู่นี่นะครับ อยู่บ้านบ่ได้กินบ่แม่นหยังดอกครับ มาครับมา อืมปั้นใหญ่ๆนะครับเนาะ เสียงดนตรีก็เข้ากันคัก อืม อืม สุดยอดความขมครับอืม ขม เผ็ดอำลำ แซ่บ กลมกล่อมมากครับ อืม อืม มาเด้อครับเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันกินข้าวเที่ยงมากินนำกันครับ <laughs> สุดยอดครับ อืม กลับบ้านงวดบางหนึ่งบ่ได้กินครับพี่น้อง อืม เพราะว่า บ่มีเวลาครับ ห้าสิบบาทเด้อครับพี่น้อง อืม กัดบักพริกนำ อืม ได้บรรยากาศคักพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครึ้มๆนะครับเนาะ ครึ้มๆซะล่ะพี่น้องอืม อืมอืม อ ขอบคุณ อ่า ยอดวิวกินตำกุ้งสดนะครับพริกสามสิบห้าเม็ดนะครับพี่น้อง ตอนนี้ยอดวิวก็เกือบหมื่นแล้วนะครับเพิ่งอัพมือเดียวนะครับ ดีใจหลายๆพี่น้อง เป็นหยังจังดีใจบ่เคยได้ปานนี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามใหม่นำนะครับเนาะพี่น้องก็มาคุยกันได้นะครับ คำใหญ่ๆโอโอ <laughs> อ่อนต้อนโหระพาครับ บักใหญ่ อืม แซ่บพี่น้อง กินคนเดียว อิ่มพอดี อืม อืม พริกก็มีแต่เม็ดใหญ่ๆ อืม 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 สุดยอดครับ อีสานบ้านเฮา อืม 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 กัดลงไปพริกแดง อืม แซ่บพี่น้องอืม เครื่องเผ็ดครับ อืม กลับบ้านงวดหน้าสิกินอยู่ครับ กุ้ง ตำกุ้งสดอีก อืม อืม ใส่พริกจักสี่สิบเม็ดแล้วบ่พี่น้อง อืม อืม สุดยอด ทำยังไงครับ อืม คิดพ้อเก็บ บักแข้งขมอยู่บ้านเด้พี่น้อง สักให้เก็บบักแข้งขมอยู่บ้านมานำซะ บักหลายพี่น้องเอ้ย อืม อืม เผ็ดครับ แซ่บๆ ได้ใจคักขนาด อืม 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 เป็นเนื้อซอยนะครับ อืม เข้าท่าพี่น้อง ดนตรีกะ เข้ากัน อาทิตย์ที่แล้วก็กินได้ครับ แต่ว่าอัดคลิปกินจนเบิดแล้วลืมกดอัดครับ เงินเจ้าของบ่พี่น้อง มาเด้อครับเด้อ คำใหญ่ๆ อืม กัดบักพริกเบิดสามหน่วยเผ็ดแล้วครับ โอ้หมู่บ้านนี่แฮ่งเผ็ดกว่านี้ดอกเว้ย อืม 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 ได้ใจ พี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆครับอืม โหระพาซื้อมาสิบบาท ว่ามันสิกินบ่เบิดครับเลยเอาไว้ในตู้เย็น บ่อยากลุกไปเอาครับขาดตอน อืม รู้สาเหตุแล้วพี่น้องเผ็ดนำหยังโหระพากับเผ็ด แม่นบ่ครับ เนาะ เผ็ดนำโหระพากับพ้องกัน อืม อืม คลิปนี้พี่น้องผู้ใดบ่กินเผ็ดกะ เออบ่กินดิบกะ ขออภัยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ อยากอีหลีครับอยากอีหลีบ่ไหวอืม อืม อืม อร่อยปากลำบากท้องแล้วพี่น้อง อืม อืม พี่น้อง คำสุดท้ายนะครับเด้อนี่ คำสุดท้ายแล้วครับบ่ไหว อืม คุยแล้วครับ อืม เข้าปากแล้วเด้อครับเด้ออืมอืม อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม โดนๆได้กินเทื่อนึงบ่แม่นหยังดอกเนาะครับเนาะ อืมแต่ว่าบ่โดนเอาว่าอาทิตย์ที่แล้วก็กินนะครับแต่ว่าบ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อาทิตย์นี้เลยแก้แค้นครับโอ้ย พี่น้อง บ่ไหวแล้วครับ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานหรือว่าครูโน๊ตลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับพี่น้องก็ ช่องเดียวกันนะครับกับทางแฟนเพจน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็ฝากพี่น้องติดตามอ่าขอบคุณพี่น้อง FC ใหม่นำนะครับ FC เก่าพร้อมนะครับก็จังไดก็อย่าทิ้งอย่าปล่อยอย่าปล่อยกันเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ